คลิกร้อยหกสิบครับผมมาติดตั้งไฟสปอตไลท์นะครับ อันนี้ตำแหน่งใต้ไฟหน้าแบบไม่เจาะรถนะครับ รุ่น สี่สิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็นขาวต่ำขาวสูงนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันครับผม อันนี้ไฟต่ำนะครับ สีขาวล้วนนะครับ อันนี้ปิดนะครับ แสง ขีดขีดนะครับ ขีดขีดตรงนี้นะครับ ก็คือไฟไฟหน้าเดิมนะครับ ต่ำสูงต่ำพร้อมกันนะครับ แล้วก็ไฟสูงนะครับของ รถนะครับ ก็จะทำอ่าของสปอตไลท์จะเป็นไฟพาร์ทนะครับ มีสวิตช์แยกให้นะครับ ต่ำสูงต่ำแบบนี้นะครับ กดพาร์ทได้ตามมือเลยนะครับผม อ่าไม่เปิดสปอตไลท์ก็จะพาร์ทได้แบบนี้ครับ เป็นไฟสูงนะครับ อันนี้คือไฟสูงรถเดิมนะครับ อันนี้ไฟสูงสปอตไลท์นะครับอ่า ความแตกต่างนะครับ อ่าโอเค สนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับ คู่เดียวจบ SUNBEAM พร้อมประกัน หก เดือนเต็มทั้งระบบติดตั้งฟรีค่าแรง หนึ่ง ปีเต็มครับ